เอาเลยนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Maria Obby นั่นเองนะทุกคนใช่วันนี้ครับเรามาอยู่กับคุณครูประจำชั้นห้องหนังสือนะทุกคนใช่นะครับบอกว่าเลยว่าหน้าตาคุณครูในประจำชั้นห้องหนังสือเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยทุกคนดูดิ ไม่ใช่ครูแล้วผีแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป Obby นะครับ Obby ห้องหนังสือนะทุกคนใช่แล้ว โอ้ยตอนนี้เราก็มาเจอรูปหน้าคุณครูมาเรียห้องหนังสือนะทุกคนใช่แล้วแล้วก็ให้เราเดินตามลูกศรไปนะทุกคนใช่แล้ววันนี้ เฮ้ยเนี่ยครับ ไหนดิหันหลังมาโอ้มาเรียคุณครูมาเรียมาแล้วโอ้เราต้องรีบวิ่งกันนะทุกคนตามลูกศรเข้าไปนะครับ โอ้ไม่นะ เดี๋ยวมาเรียอย่าเพิ่งคุณครูมาเรียอย่านะ โอ้ไม่ โดนจับแล้ว เฮ้ยเราตื่นขึ้นมาตอนนี้เรามาอยู่ในคุกอะโอ้ไม่เรามาอยู่ในคุกร้างนะครับแล้วมีกุญแจเราได้เก็บกุญแจแล้วไขเลยแล้วก็จะได้ดาบอัศวินนะ ก็ได้ดาบมาแล้ว เฮ้ยกระดูกฟันก่อน skeleton ฟันฟันมันทำอะไรเราไม่ได้และเรียบร้อย skeleton ตายกระดูกตายแล้วทุกคนอุ้ยตรงนี้ โอเคมันก็ checkpoint อัตโนมัตินะทุกคน โอเคตอนนี้ให้ระวังนะครับ โอเคตรงนี้อันตรายนะทุกคนโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายแล้วเฮ้ยโอเคเฮ้ยไม่โดนเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ checkpoint อัตโนมัตินะครับตอนนี้ให้เราข้ามไปเลยนะโอเค เราเราต้องฝึกเล่น obby ให้เยอะนะเราจะได้เล่นคล่องๆโอเคแล้วข้ามไปนะครับแล้วค่อยๆเออทันว่ะทุกคนเอามีคนตกตายเรียบร้อยนะครับโอเคต้องมีสมาธิอึ้ม อึ๊บ โอเคโอเค อยู่ท่อระบายน้ำขึ้นไปเลยนะครับ โอเค เข้ามาในท่อแล้วก็ checkpoint อัตโนมัตินะ แล้วตอนนี้โหเรามาถึงอะไรเนี่ย เอ้ยมืดอีกแล้ว คุณครูมาเรียโอ้คุณครูมาเรียมาแล้วคุณครูประจำชั้นห้องหนังสือ โอ้นะครับทุกคนระวังด้วยนะครับ โอ้กลัวแล้วกลัวแล้วครับสั่นหมดแล้วครับโอ้ยขับไล่ปีศาจ ช่วยด้วยผีหลอกครับโอ้ย ช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก เอานี่ผมโดนหลงหลงทางแล้วเนี่ยโอ้ยเจอแล้วทางนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายนะ เฮ้ยโอเค มันตามลูกศรไป นี่ไงลูกศรมันก็ตามไปอีก โอเค เดินไปมั่วนี่ไงเจอทางออกแล้ว yes ลิฟต์เปิดได้เลยเข้าไปเลยดีกว่า โอเค โอ้ตอนนี้เรารอดมาแล้วนะครับจากคุณครูอะไรวะคุณครูมาเรียนะ <laughs> โอเคตอนนี้หูเรามาอยู่ในนรกนะ โอเค ข้ามไปนะครับเอาแล้วกลับเดินวงทำไมเนี่ย โอเค หูดูดิดูลาวาดิหูเป็นแสงเลยหูลาวาแบบสมจริงนะทุกคนหูมีแสงแบบขนาดนี้แบบออร่าด้วยนะฮะ โอ้โห ก็ว่าจะแสบตาใช่ไหมเนี่ยหูแสงแบบแสบตาเกินนะ โหแสงลาวานี้ ร้อนอะไรขนาดนี้หูสว่างแล้วแบบแสงสว่างเลยทุกคนนะโอเคไปสนใจมันเรา checkpoint มาแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เดินไปนะครับโอ้โหเป็นบันไดอะทุกคน เฮ้ยบันไดหินนะฮะ เอาว่ะโอเค อันนี้น่าจะเป็นท่อนะครับเข้าไปในท่อเลยนะครับ โอเคเรามาถึงตรงลาวานะทุกคนข้ามไปนะครับอุ้ยตรงนี้เกือบโดนนะเนี่ยโอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ checkpoint อัตโนมัติ ลาวานี้ก็ระวังด้วยนะครับมันร้อนด้วยนะทุกคนใช่เดี๋ยวตายนั่นเองเหมือนเดิมแหละนะ บอกไปแล้ว โอเคเราเข้ามาอยู่ในท่อนะฮะ เฮ้ย โอเค ลงมาแล้วใช่ไหม อุ้ยไม่ได้เก็บหนังสือเลยเก็บก่อนนะฮะอุ้ยตรงนี้จะเป็นเลเซอร์นะหูเลเซอร์หมุนด้วยนะครับต้องมีสมาธิแล้วอุ้ยมันแหลกๆอยู่อุ้ยรีบไปเลยรีบไปเลย อุ้ยเออ โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้พี่ตายนะฮะโอ้โหดูดิ ต้องระวังใช่ไหมเนี่ย เราต้องดูใช่ไหมเนี่ย อุ้ยโอเค เดินไปเลยอุ้ยอุ้ยโอเคเฮ้ยได้แล้วทุกคนนะโอ้โหยากเหลือเกินนะตรงเลเซอร์เนี่ยเก็บหนังสือนะทุกคน อ่าโอ้ตอนนี้ เราก็ผ่านมา checkpoint แล้วนะครับตอนนี้ก็ให้เราเก็บระเบิดนะทุกคนอ่าตรงนี้อาจจะมีเลเซอร์เต็มเลยนะเราไม่สามารถกระโดดข้ามเลยนะทุกคนมันไม่มีที่ปุ่มกระโดดนะเนี่ย เห็นอยู่หน้าจอใช่มันไม่มีที่ปุ่มกระโดดแล้วนะ แบบคือนั่นแหละให้เราเก็บระเบิดได้เฉยนะมันจะข้ามเลเซอร์ไม่ได้นะทุกคน ใช่ห้ามโกงด้วยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บระเบิดเลยดีกว่านะฮะ โอเคระเบิดสอง ลูกแล้วนะไม่ใช่ ระเบิดสองลูกแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปเอาระเบิดอีกลูกหนึ่งมานะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ เราก็เดินผ่านมา นี่ไงนะครับระเบิดสุดท้ายเลยนะครับ เก็บมาเลยโอเคนะครับ อ่าประตูแบบเปิดมาแล้วนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเข้าประตูนี้กันเลยนะครับ โอเคปุ่มกระโดดมันมันมาแล้วโอเคมันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเครู้สึกว่า โอ้รู้สึกลูกศรเขาให้ตามไปนะฮะ อย่าบอกนะว่าจะล่อครูมาลีมาน่ะโอ้ว่าแล้วคุณครูมาลีมาแล้ว รีบวิ่งรีบวิ่งเร็ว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 ตามลูกศรไปตามลูกศรไปมองลูกศรดีๆ นี่เลี้ยวทางนี้เออแล้วก็เลี้ยวอีกอู้อุ้ยเอาเลี้ยวผิด โอเคเลี้ยวทางนี้ โอ้กี้เลี้ยวผิดนะทุกคน โอเคโอเคเรารีบวิ่งก่อน นี่โอ้ทางนี้ถูกต้อง นี่นะครับ มาแล้วทุกคน โอเคโหเรารอดครูมาครูมาเรียได้นะฮะ โหตอนนี้ รีบข้ามก่อนปึ๊บแล้วก็ checkpoint ไปแล้วนะ โอเค ตรงนี้ก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บเออนะครับอุ๊ยจะปีนทำไมเนี่ย แล้วก็โอเค ปึ๊บ แล้วก็ เออปีนบันไดทุกคนนะ แล้วก็ข้ามตรงนี้ไปนะฮะโอเคหามาได้แล้ว เปิดสวิตช์เลยนะครับมีสวิตช์อยู่ตรงกำแพงด้วย โอเคประตูเปิดแล้วนะครับอันนี้ผมฝึกเล่นมานะ map คุณมาลีเนี่ยเอ้ยคุณมาอะไรเนี่ยโอ้ยชื่อเรียกยากเหลือเกินโอ้ยตก เอาอะไรนะนะทุกคนตอนนี้ก็ประตูนั้นก็ได้เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเลยนะครับตอนนี้โอ้โห เมื่อกี้ มือสั่นมากนะครับตอนเล่น obby นะฮะโอเคไม่เป็นไรอย่าไปกลัวอดทนไว้ โอเคเราก็มาแล้วนะ checkpoint มาแล้วนะทุกคนตอนนี้เราน่าจะมาถึงนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้โหคุ้นๆอยู่นะ Squid Game ใช่ไหมเนี่ยข้ามกระจกนะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย เซนกระจกเซนกระจกนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าผ่านได้แล้วนะทุกคนโอ้โหอาจจะมี lag นิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราปรับมุมมองก่อนนะโอเคเราปรับแล้วนะรู้สึกว่าปรับเกินไปหรือเปล่าโอเค อุ้ยตรงนี้อาจจะเป็นกับดักอะ โอเค ผ่านละ อีกนิดนึงโอเค โอเคเรียบร้อยนะครับเปิดประตูนะทุกคน โอเคโหเราผ่าน obby มาได้นะครับโอเครู้สึกว่าเราออกมาแล้วนะทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะถึง ตรงนี้แล้วนะเออเรา checkpoint มาถึงตรงนี้แล้วน่าจะเป็นแบบบ้านครู มาเลียนะ ใช่นะครับโหชื่อบ้าอะไรว่าเรียกยากจริงครูมาเลียเนี่ยโอ้โห เลียลิ้นเหรอ <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับพูดเล่นพูดเล่นโอเครู้สึกว่าเรามาถึงตรงเลเซอร์นะทุกคนเป็นเลือดหรือเปล่าเนี่ยนะ โอ้ยเก็บหนังสือไม่ได้ดีกว่า เก็บไม่ได้ทุกคนนะอันตรายโอเคต้องค่อยๆข้ามไปปึ๊บอ่าผ่านแล้วทุกคนนะ โอเครู้สึกว่าเรามา checkpoint แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เลยคือต้องค่อยๆลงนะทุกคนอย่าโดดแบบนี้ไม่ได้นะตกตายเลยทุกคนผมเคยเล่นแล้วนะ map มาเรียเนี่ย โอเค อุ้ยมองไม่เห็นว่ามองยากจริงเลย อุ้ย อุ้ย โอเค มันมีตัวช่วยอยู่นะ อุ้ย มองไม่เห็นจริง โอเค ค่อยๆลงมานะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทุกคน เราผ่านมาได้แล้วนะครับ ว้าว ตอนนี้ก็ อุ้ย แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะมีรถหนึ่งขับอยู่ด้วยนะฮะ โอ้โห แหลกแหลกแหลกนะทุกคน โอเค รถไปแล้วนะครับ อ่า checkpoint แล้วอัตโนมัตินะครับ โอเค ในที่สุดก็ผ่านได้นะครับ เฮ้ย คุณครูมาเรีย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่า ปุ้ง โดนรถชนเข้าไป เรียบร้อย มันคือกับดัก ว่าแล้ว ในที่สุดมาเรียก็ตายไปเรียบร้อย โดนรถชนไปเรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้จบแล้วนะครับทุกคน แปลว่าสำหรับ Map Obby เนี่ย อาจจะเล่นผ่านไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ